สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ เตรียมพร้อมเปิดรับความสุขสมหวัง ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย เสียงค่อนข้างจะแหบนิดนึงนะคะทุกคน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ใบแรก Strength ใบที่สอง ว้าว The Hangman นะคะ ใบที่สาม Ace of Cups สวยงามมาก ใบที่สี่ค่ะ The Hierophant ใบที่ห้า Nine of Swords ใบที่หก Six of Swords ใบที่เจ็ดนะคะ The Moon ใบที่แปด Three of Swords มาได้ยังไง อ๋อโอเครู้ละ ใบที่เก้านะคะ Ten of Wands แล้วก็ใบที่10 The World ว้าว สุดยอด ใต้สำรับเป็น High Priestess อีก ไม่ธรรมดานะคะ คุณไม่ธรรมดาจริงๆเฟิร์สพูดเลย คือก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ย คุณต้องผ่านอะไรมามากมาย ทั้งแบบว่าสิ่งที่แบบจะต้องสูญเสียไป ความเจ็บปวดมันเหมือนแบบคุณได้แลกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เรียนรู้ เดี๋ยวเฟิร์สปิดไฟตรงนี้ก่อนละกัน เหมือนคุณได้เรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆอ่ะ มันเหมือนมีการตระหนักรู้ ตกตะกอนความคิด หรือว่าแบบเหมือนได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเนี่ย ใบนี้มันเป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เหมือนคุณเริ่มตื่นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเข้าใจขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเข้าใจสิ่งต่างๆ ความเป็นไปของโลกใบนี้ ความเป็นไปของมนุษย์ ความเป็นไปของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ The World ขึ้นมาคือเป็นฟีลที่แบบ หลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าแบบเหมือนมีความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ มีความสุขมากขึ้นหรือแต่ว่าของเฟิร์สจะแปลไปในแนวทางที่ว่า คุณเข้าใจโลก คุณเข้าใจสัจธรรม คุณเข้าใจมนุษย์ คุณเข้าใจผู้คน คุณเข้าใจการเปลี่ยนแปลง feel นั้นนะ คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากมายอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าใจคุณก็เจออะไรมาหลายๆอย่าง แบกอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก หรือสิ่งที่แบบจะต้องยอมปล่อย ต้องเสียไป ความผิดหวังต่างๆ คือมันเจอมาหมดอ่ะ แต่คุณก็แกร่งมากนะ คุณผ่านมาได้ยังไงอ่ะเฟิร์สพูดเลย คุณผ่านมาได้ยังไง มันหนักนะ ทั้งเหนื่อย ทั้งแบก บางทีแบบไม่ใช่เรื่องของคุณอะแต่คุณก็แบบแบกไว้อะไร feel นั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกว่า sense สัญชาตญาณของคุณ intuition ของคุณมันจะ ชัดขึ้นด้วยตัวตนของคุณเนาะ มันแบบไพ่ตัวตนที่ขึ้นมาหลักๆอะแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ จะมีก็เนี่ยเหมือนแค่บอกลักษณะเฟิร์สคิดว่าพลังงานของคุณหรือลักษณะนิสัยอะมันจะกระจัดกระจายแต่ละคนคือทุกคนอะมีเอกลักษณ์เฉพาะตน มีความงดงามเฉพาะตน มีความงดงามในแบบของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวคุณคุณเป็นคนไม่มีของอยู่แล้ว เป็นคนมีของเก่าของเดิม เป็นคนที่ มีญาณหยั่งรู้ มีปัญญา แล้วก็สัญชาตญาณ intuition ของคุณมันแบบชัด มันแม่นยำ บางทีแบบ ถ้าคุณแบบเหมือนฟังเสียงหัวใจตัวเองบ่อยๆ ฟังเซนส์ตัวเองบ่อยๆ อะไรเงี้ย คุณจะตัดสินใจได้แบบ ถูกต้อง แต่บางทีคุณอาจจะก่อนหน้านี้ที่คุณเจอเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพราะคุณไม่ฟังตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของกำลังสติด้วย เวลาที่เราใช้ชีวิตเนาะ เรามักจะพลาดจากอารมณ์หนึ่งเลย อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวน หรือว่าเราควบคุมไม่ได้ หรือจิตของเราความคิดของเราที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ ก็ต้องฝึกต้องใช้กำลังสติ เหมือนเราต้องเติมเขาเรียกอะไร เชื้อเพลิงเหรอ ไฟอะ สมมติไฟใช่ไหม เหมือนมันขาดเชื้อเพลิงมันก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ สติก็สำคัญมากๆ จิตเราต้องมีการพัฒนา ต้องมีการแบบ พัฒนาอยู่ตลอด ฝึกอยู่ตลอด อย่างเช่นการทำสมาธิ แต่ละคนก็จะมีการทำสมาธิแตกต่างกันไป การฝึกจิตแตกต่างกันไป แต่เฟิร์สในความคิดเห็นของเฟิร์สละกัน ผลที่มันจะดีที่สุดหรือไวที่สุด เฟิร์สคิดว่าเป็นการที่แบบเรานั่งสมาธิ ตอนแรกกันนั่งไม่ได้หรอก มันจะนั่งให้นิ่งเลยอ่ะ มันนั่งไม่ได้จริงๆ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ แต่บางคนยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ว่านั่งต้องนิ่ง อย่างเช่น อ่ะ เฟิร์สขอยกตัวอย่างเลยนะ ล่าสุด คือเฟิร์สไม่ได้อยู่กับแม่เนาะ แต่ว่าก็ล่าสุดได้คุยกับแม่อะไรเงี้ย แม่ก็แบบเหมือนคุยกันเรื่องธรรมะ เรื่องแบบชีวิตอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบอกแม่อะไรเงี้ย เฟิร์สแบบเริ่มมาเข้าเส้นทางแล้วก็นั่งสมาธิ แต่แม่เฟิร์สแบบ เป็นสายที่แบบลุยๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยนั่ง ไม่แบบ ออกจะดื้อๆหน่อย feel แบบตอนสมัยวัยรุ่นดื้อๆอะไรเงี้ย แล้วพอมาปัจจุบันมันคุยกันเรื่องทำสมาธิแม่บอกแม่นั่งไม่ได้ แม่นั่งแบบมันฟุ้งตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนสนทนากันว่าแบบแม่มันเป็นปกติ ตอนแรกหนูก็เป็นหนูแบบนั่งไม่ได้เลยมันฟุ้งซ่านคิดอยู่แล้วก็แบบมันยุกยิกรำคาญตัวเองไปหมดเลยแต่พอไปไปมาๆแต่ว่าสิ่งที่เฟิร์สเริ่มคือการนอนสมาธิ ค่อยๆเริ่ม up level อะเวลมันจะ up ค่อยๆ up ไปทีเรื่อยๆแล้วสติเรามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆจิตเรามันเหมือนจะเชื่อมต่อกับภายในมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราแม่งแบบมีของดีนะเว้ยเราแม่งเก่งนะเว้ยเราแม่งมีศักยภาพ แต่บางทีเราใช้ชีวิตลืมตัวลืมตนตัวเองไปหมดเลยแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ มันลืมไม่ใช่ลืมตัวลืมตนลืมตัวตนของตัวเองลืมตัวตนที่แท้จริงอ่ะ คนที่แบบมีพลังแบบมี power มีศักยภาพมีพรสวรรค์เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความรักแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆหรือตอนที่เราแบบได้เกิดมาใช้ชีวิตมาเจอแต่ละสังคมครอบครัวหรืออะไรเงี้ยมันแตกต่างกันไปเนาะ แบบแต่ละครอบครัวปลูกฝังมาไม่เหมือนกันซึ่งครอบครัวเฟิร์สก็แบบมีปัญหาแต่เด็กเลยเฟิร์สก็แบบเหมือนดื้อ ติใจแตกตั้งแต่เด็กออกหนีออกจากบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนแบบก็ได้เรียนรู้ชีวิตอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เรื่องของแบบการเรียนอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าวิชาชีวิตอะการเอาตัวรอดในสังคมการเอาตัวรอดในชีวิตเฟิร์สคิดว่า เราผ่านเว้ยเราแบบ มันหลายอย่างเนาะที่เจออะไรเงี้ยเฟิร์สคิดว่าคุณอะ ก็เช่นกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เฟิร์สรู้สึกว่าพลังงานของคุณอะมันมีความสุขมากขึ้นคุณมีศรัทธาคุณมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณมีศรัทธาแรงกล้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline นำทางคุณอยู่เสมอขอให้รู้ไว้ว่าทุกเรื่องไม่มีเรื่องไหนบังเอิญเหมือนที่เฟิร์สพูดไปคลิปก่อนหน้านี้ หัวข้อไม่มีเรื่องไหนเลยที่บังเอิญนะคะลองไปย้อนฟังกันดูได้นะคะถ้าเกิดสนใจ ก็อยากมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่องค์คุรุพยานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่แบบเหมือนคุ้มครองปกป้องคุณอยู่คอย guideline คุณอยู่คอยชี้นำทางคุณอยู่แบบว่าเอ้ยมาทางนี้ทางนี้อะไรเงี้ยเพียงแค่แบบเราจะสนใจมากแค่ไหนหรือโฟกัสมากแค่ไหนเท่านั้นเองทุกคนมี sense หมดมีสัญชาตญาณมี intuition เวลาที่จะเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นเลยต้องตัดสินใจอะไร จงใช้ sense ตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่สมมติว่ารู้สึกว่าเอ้ย ฉันไม่มั่นใจเลยอะไรเงี้ยฉัน ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เลือกไม่ค่อยถูกหรือแบบไม่มีความกล้าที่จะออกมาจากสิ่งนั้นปัญหาเหล่านั้นไม่ปล่อยวางยึดติดหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใช้วิธีฝึกจิตค่ะเท่านั้นเลยอ่ะมันถึงจะช่วยได้จริงๆแล้วมันสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตมันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นด้วยค่ะในการฝึกจิตการทำสมาธิการออกกำลังกายก็ได้บางคนแบบออกกำลังกายแบบการเคลื่อนไหว การมันเหมือนทำให้มีสมาธิเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีสารโดปามีนใช่ไหมสารโดปามีนถ้าอันนี้น่าจะไม่ผิดละ <laughs> ปกติจำชื่อสารไม่ได้นะ มันเป็นสารโดปามีนที่หลั่งแบบเหมือนเป็นสารความสุขอะซึ่งมันดีมาก นะคะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน มันจะทำให้แบบ เรารู้สึก fresh เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราทำได้ว่ะ แต่เราไม่ต้อง มันจะมีความแบบปวดเมื่อยหรือทรมานตอนที่ออกใช่ปะแต่ว่ามันมีความสุขอะซึ่งเมื่อก่อนเฟิร์นมองข้ามมาตลอด มันคือการไม่รักตัวเองนั่นเองนะคะ เหมือนเราแบบมองข้ามสิ่งสำคัญอะร่างกายของเราจิตใจของเราสำคัญที่สุดแหละสำคัญมากกว่าสิ่งไหนๆเลยนะคะ อย่ามองข้าม ตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย หรือว่าอารมณ์มันแปรปรวน ภายนอกมันวุ่นวาย มันมีแต่ความกังวล มันมีแต่ความสับสน มันมีแต่ความเหนื่อย มีแต่ความกดดัน มันมีแต่ความดิ้นรน จงกลับมาที่ใจตนสักพักนึง อยู่กับความสงบ ทบทวนชีวิต ทบทวนตนเอง อะไรฟีลนั้น แล้วคุณจะเหมือนตกตะกอน ตกผลึกสิ่งที่ตัวเองคิด แต่เฟิร์สอะเห็นพลังงานของคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่านอนแบบมีสภาวะที่นอนไม่หลับหรือเปล่า คิดเยอะ คิดมาก หรือแบบ มันเหมือนอาจจะเป็นช่วง ascension ก็ได้ เลื่อนระดับจิต เหมือนร่างกายคุณอะมันเลื่อนระดับใช่ไหม แต่ว่า เอ้ย จิตคุณอะยกระดับ แต่ว่าร่างกายของคุณอะเหมือนมันตามไม่ทันอะไรเงี้ย มันก็เกิดทำให้แบบนอนไม่หลับได้ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ว่าเฟิร์สไม่คิดว่าน่าจะเป็นคิดมากหรือเครียดเนาะ หรืออาจถ้าเกิดว่าไม่ ถ้าไม่ใช่ คงไม่ใช่คิดมาก อาจจะเป็นแบบความเครียดสะสมที่เคยแบบเป็นมาเนื่องจากงาน หรือภาระหน้าที่ต่างๆที่มันหนักหน่วง เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะปลดเรื่องนี้ได้แล้ว หรือว่ากำลังจะปลดได้ก็ได้ สิ่งที่มันเคยเป็นบาดแผลในใจ เป็นปมในใจนะคะ มันต้องได้รับการเยียวยา แล้วสิ่งนี้มันจะไม่ใช่ที่เอาอย่างอื่นมาทดแทนนะ มันต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ เยียวยา ทำความเข้าใจกับตัวเอง เราก็ล้วงไปให้ลึกก็แบบเฮ้ย ไอแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันมาจาก อะไรของเรา มันมาจากไหน เรื่องไหนที่สอนให้เรา เรื่องเนี้ย เรื่องความเจ็บปวดเนี้ยสอนอะไรเราบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้าง เหมือนแบบ เรามาหาประสบการณ์อ่ะ นะคะ เหมือนเราต้องรู้ให้ทันกับทุกๆสถานการณ์อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ต้องไปแบบบีบเค้นมาก ค่อยๆไปเรื่อยๆ แบบไม่กดดันตัวเอง รู้ไปทีละนิด เพราะจริงๆแล้วอะ เฟิร์สจะบอกว่าเมื่อก่อน เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สแบบ เอ้ย ฉันรู้หมดแหละ ฉันรู้หมดแล้วชีวิตนู่นนี่นั่น แต่พอเอาเข้าจริงๆอะ พอเข้าเส้นทางอะ มาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องการตื่นรู้อะ กลับเป็นว่าเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยแต่แบบแต่มันก็ยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีของเก่าของเดิมอยู่เนาะที่เราเคยอาจจะเคยปฏิบัติมาทำมาเลยทำให้เราแบบ ฟังนู่นฟังนี่เข้าใจง่าย แต่ฟังนู่นฟังนี่มันก็เหมือนแค่ทฤษฎีใช่ไหมไม่เท่ากับการปฏิบัติการปฏิบัติเองมันหรือว่าเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นเองอ่ะมันจะลึกซึ้งมากกว่าแล้วมันจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยทุกคนนะคะเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจ แบบเหมือนประมาณว่าไม่เจอกับตัวเราไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความเชื่อ บางทีอ่ะเราอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรถ้าเรายังไม่ได้ลองพิสูจน์เองเราก็เหมือนแบบประมาณว่าไม่ตัดสิน ไม่เชื่อแต่ก็ ไม่ตัดยังไงวะ เชื่อแบบว่าเผื่อใจเฟิร์สไม่รู้จะอธิบายยังไงคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อมั้งนะ <laughs> ก็แบบว่าเหมือนเราแบบอย่าเพิ่งเชื่ออะไรงมงายอะไรจนเกินไปหรือว่าอย่าเพิ่งไม่เชื่อเลยบางสิ่งบางอย่างต้องพิสูจน์ดูได้ด้วยตนเอง ถ้าอย่างเช่นเรื่องการแบบทำสมาธิการแบบฝึกจิตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการอะไรก็ตามเนาะมันต้องแบบเหมือนต้องพิสูจน์ต้องลองเองก่อนถึงจะไป confirm ได้เราต้องแบบรู้ได้ด้วยตนเองอะหรือรู้ได้ด้วยจากปัญญาภายในที่เรามีซึ่งเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอะก็จะเป็นไปตามวาระแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ยฟังอะไรเข้าใจง่ายนั่นแหละวาระคุณถึงแล้วเหลือแค่ปฏิบัติเท่านั้นเองหรือถ้าใครปฏิบัติอยู่ก็แบบเฟิร์สก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะแบบดีมากๆเลยค่ะ โอเคพลังงานประมาณนี้นะคะพลังงานคือแบบดีมากคือเป็นไพ่ที่ว้าวมากไพ่ตื่นรู้เฟิร์สชอบมากเลยนะเวลาขึ้นมาแล้วก็ไพ่แบบ High Priestess คือคุณไม่ธรรมดาคุณเป็นคนที่แบบลึกลับอะ บางทีแบบเขาเรียกอะไรมีของแบบ มีอะไรในตัวหลายๆคนอาจจะตาที่3เปิดแล้วก็ได้มีตาทิพย์มีนู่นนี่นั่นทางทิพยะแล้วก็ได้ญาณทัศนะญาณอะไรก็ตามเนาะแบบว่ามีมาตั้งแต่ต้นเห็นแบบวิญญาณเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นสัมผัสนู่นนี่นั่นได้หรือเชื่อมต่อกับธรรมชาติเชื่อมต่อกับสิ่งลี้ลับหรือความเหนือธรรมชาติได้แบบมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วก็ได้อะไร feel นั้นนะคะ ก็แต่ว่าตรงนั้นมันไม่ใช่จุดสำคัญอะจุดสำคัญมันคือการที่เราเข้าใจชีวิตหรือการแบบหลุดพ้นหรือแล้วแต่เนาะว่าเราแบบมุ่งเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเราจะมุ่งไปทางไหนเราต้องการอะไรเราปรารถนาอะไรตอนนี้ก็แบบเฟิร์สก็อยู่ใน way นี้เหมือนกันที่ถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วว่าเราต้องการอะไร เราชอบอะไรจริงๆแล้วอะแล้วแบบอนาคตเราแบบต้องการแบบชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็ยังงงๆสับสนกับตัวเองอยู่เฟิร์สก็แบบไม่กดดันนะสมมติว่าเฟิร์สแบบเผื่อจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแชร์ประสบการณ์ให้ใครให้แบบเหมือนเป็นเผื่อเป็นประโยชน์ก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่าเฟิร์สก็อยู่ใน way ที่แบบเหมือนงงๆกับสับสนอยู่บ้างแต่ก็ไปเรื่อยๆค่ะไปแบบช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า แต่จริงๆอะเฟิร์สช้ามามากมากแต่ก็คิดว่าช้าอีกหน่อยจะเป็นไรไปอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่อนโยนกับตัวเองรักตัวเองให้มากๆเห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆหรือถ้าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าแบบเราด้อยค่าตัวเองก็ลองหาดูว่าอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิตมันมีคุณค่าอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งเนี้ยแหละที่เราทำแล้วมันมีคุณค่าว่ะภูมิใจเว้ยภูมิใจในตัวเองจริงๆเลยอะถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะประมาณนี้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่า ความสุขสมหวังที่กำลังจะเข้ามามันคือเรื่องใดๆอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นไพ่ อะไรนะ ไพ่คำแนะนำจาก Oracle กัน ความสุขสมหวังใดบ้างที่กำลังจะเข้ามา แล้วทุกคนพร้อมรับหรือยัง ทุกคนพร้อมจะรับหรือยัง มีไพ่อะไรที่อยากจะแนะนำบ้าง โอเคมาสุ่มกัน ชึบ ว้าว การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรื่องการเงิน การขับเคลื่อนในเรื่องของการงาน เรื่องการงาน อุ๊ย สิ่งที่ต้องปลด สิ่งที่ต้องเคลียร์เนาะ ถ้าเรายังไม่พร้อม เหมือนภาชนะเรายังไม่พร้อมที่จะรับอะไรแบบว่า สมมติเราลองเงินอยู่ก้อนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าภาชนะเรายังไม่พร้อม เหมือนจักรวาลก็ยังไม่ส่งมาให้ อะไรฟีลนั้น เก็ตไหม เนี่ย มันเป็นพลังงานที่บางทีเราเหมือนแบบ ยังเหมือนพันธนาการตัวเองไว้ กังวลไปก่อน คิดไปก่อน คิดไปเอง แบบเหมือนบางทีเราแบบชอบคิดแทนก็ได้อะ คิดแทน คิดล่วงหน้า กังวลล่วงหน้า อะไรเงี้ย ทั้งๆที่เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น บางทีอะ สมมติปัญหาที่มันเกิดกำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามเนาะ มันก็เท่านี้แหละ แต่เราบางทีเราก็ไปขยาย ขยาย ขยายไปปรุงต่อ ไปเพิ่มนู่น เพิ่มนี่ 3 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ ให้มันกว้าง ให้มันใหญ่ ให้มันเป็นแบบ โอ้โห อลังการ ทำให้แบบจิตเรามัน แบบมืดแปดด้านเข้าไปใหญ่นะคะ อันนี้ก็ต้องแบบค่อยๆรู้ตัวให้ดีๆ แบบกลับมารู้ตัวว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เรากังวลเกินไปนะ มันคืออนาคตนะเนี่ย อ่ะดึงกลับมา เฮ้ยตอนนี้เราโกรธ แค่รู้ตัวสภารู้สภาวะตัวเองก็ได้ค่ะ อารมณ์ไหน ความรู้สึกไหน ตอนนี้คิดยังไง มีความเชื่อยังไง อะไรเงี้ยค่ะ มันแบบเหมือนทบทวนตัวเอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขออภัยค่ะ โอ๊ย ว้าว ความสุขสมหวังมาแล้ว มันต้องโปรด ไม่รู้ว่าตัวตนคุณนะ คุณเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดมากหรือเปล่า หรือแบบขี้กังวลไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะต้องมีพลังงานบางพลังงานที่จะต้องเคลียร์ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะแบบมีความสุข เหมือนจะได้ชีวิตในสิ่งที่ต้องการ ชีวิตที่คุณแบบปรารถนา ความสมหวัง สมมติใครที่แบบปรารถนาที่จะแบบ เอ้ย มีครอบครัว สร้างครอบครัวแต่งงาน บั้นปลายชีวิต แบบอยู่แบบอิสรภาพ มีความสงบสุข อยู่แบบริมป่าไม้ ปลูกบ้าน อะไรเงี้ย แบบ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าแบบภาพแต่ที่แบบทุกคน เป้าหมายทุกคนอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ Four of Wands มันหมายถึงความมั่นคง ความสุข การเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ ความสุขสมหวังที่จะเข้ามา แต่ที่มีไพ่8ดาบก็เหมือนเป็นไพ่แบบแนะนำแหละ เป็นไพ่ที่แบบ เอ้ย เหมือนเรายังติดพลังงานตรงนี้อยู่นะ พลังงานตรงนี้มันคือความถี่ต่ำ มันคือความกังวล ความกังวลก็ความถี่ต่ำ ถ้ายิ่งเราแบบคิดวนไปวนมาบ่อยๆ หรือกังวลไปวนมาบ่อยๆ จนแบบทำให้แบบเหมือนใจเรามันว้าวุ่นใจเราเป็นทุกข์ได้อะค่ะ มันก็เป็นความถี่ที่ต่ำเหมือนกัน ก็มักจะดึงดูดปัญหาเข้ามานะคะ เราก็จะไม่แบบสุขสมหวังสักทีอะไรฟีลนั้น พอจะเก็ตใช่ไหมคะหนึ่งดาบ เอ้ย เด็กดาบ 7ดาบ หนึ่งไม้เท้า เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งไม้เท้า ผิดอีกแล้ว เฟิร์สขอสับใหม่ได้ไหม เมื่อกี้เหมือนเฟิร์สแบบคิดอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบใจมันลอยอะ สับมามันเลยเห็นไหม พูดผิดตั้งแต่แบบหนึ่งดาบแล้วอะ ขอเอาใหม่นะคะ เรียวๆไปเลย ความสุขสมหวังที่กำลังจะเข้ามา โอเค มา โอ้โห Double the World ค่ะทุกคน ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสงบสุข หรืออิสรภาพก็ได้ หรือแบบการเชื่อมต่อกับโลก การเชื่อมต่อกับธรรมชาติอะไรเงี้ย เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่มันอิ่มเอมใจ เบิกบานใจมากยิ่งขึ้น จากที่เราแบบเริ่มแบบทบทวนตัวเอง ได้เคลียร์สภาวะต่างๆ หรือได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ปลดล็อกปมก็ได้นะ บางทีมันอาจจะมีปมเก่าๆ ที่เราเคยแบบไปเก็บไปซ่อนมันไว้อะไรเงี้ย ที่ยังไม่ได้ถูกเคลียร์ ที่ยังไม่ได้ถูกแบบจัดการอะไอตัวปมนั้นหรือพลังงานนั้นอะมันมีได้หลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการความแค้นใครบางคน หรือสถานการณ์ไหนที่มันยังฝังใจเราอยู่ นั่นก็เป็นปมเหมือนกันนะคะ หรือว่าปมเกี่ยวกับวัยเด็กครอบครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องค่อยๆใช้เวลาไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆเจอเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเรากลับมาโฟกัสตัวเอง เฟิร์สอาจจะเหมือนแบบบางทีอ่ะเหมือนภายในของเราอ่ะมันให้เห็นภาพเองอ่ะมันเหมือนมันผุดขึ้นมาความคิดหรืออะไรก็ตามเนาะมันผุดขึ้นมาว่าเอ้ยเนี่ยเรื่องเนี้ยเรายังเก็บมาใส่ใจอยู่นะเรายังชอบเก็บมากังวลเก็บมาปรุงอยู่นะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ ปิดกั้นพลังงานแบบความสุขปิดกั้นพลังงานที่เราแบบ ที่มันจะโฟลว์อ่ะปกติมันจะพลังงานเราก็สามารถปล่อยโฟลว์ปล่อยอิสระชิลๆไปมีความสุขไปด้วย enjoy กับชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้พวกความกังวลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันแบบยังค้างคาใจอยู่มันเป็นสิ่งที่เรายังติดอยู่ตรงนั้น ต่อไป Six of Swords ขึ้นมาอีกแล้ว The Fool ว้าว อิสรภาพของแท้ ของแท้ <laughs> มันคืออิสรภาพที่แท้ทรู มันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต มันคือความสุขสมหวังที่แบบ ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก แบบมันจะมีจุดจุดหนึ่งอะ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในความที่แบบเหมือนแบบแบกอะไรต่างๆนานา หรืออยู่ในความที่แบบมันไม่เป็นตัวเองหรืออะไรเงี้ย เฟิร์สคิดว่ามันจะถึงเวลา มันจะมีช่วงเวลาหนึ่ง หรือบางคนก็อาจจะผ่านมาแล้วก็ได้ หรือใครที่กำลังจะเจอก็จะเป็น feel ที่แบบ เหมือนแบบคุณ move ออกจากสถานการณ์นั้นๆได้แล้วอะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะเป็น feel แบบ ฉัน move on ฉันอยากเป็นอิสรภาพ ต่อไปนี้ฉันจะใช้ชีวิตเพื่อตนเอง ฉันกลับมารักตัวเองมากขึ้น หรือบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของงาน ได้ออกมาทำแบบงานที่ชอบ หรืองานที่เราสนใจจริงๆ รักจริงๆ ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เหมือนแบบจิตวิญญาณของคุณตัวคุณมันเหมือนแบบไม่กลัวอะไรแล้วอะ ถึงแม้จะอยู่ปากเหวก็ตามอะ คุณพร้อมที่จะเสี่ยงอะ เฮ้ย จะบอกว่าแบบโคตรดีเลยเฟิร์สอะเคยอยู่แบบเนี้ย เคยอยู่พลังงานแบบนี้นะ จริงๆก็เป็นพลังงานนี้มาตลอดแหละ แต่ว่าเป็นคนทำเอง เป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ไอ้พลังงานเนี้ย คือเฟิร์สจะบอกไงเนี่ย สถานการณ์นี้ละกัน คือชอบให้ตัวเองอยู่ปากเหว ชอบให้ตัวเองแบบเสี่ยงๆตลอด เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่ก็ แทนที่จะแบบเหมือนคิดเผื่อไว้ วางแผนอะไรเงี้ย ไม่ทำค่ะ ชอบความเสี่ยง งงมาก งงกับตัวเองเหมือนกัน แต่เมื่อก่อนจะเป็นกังวลมาก จะเป็นเครียดแบบ เฮ้ย จะไปรอดไหมวะเนี่ย เราตัดสินใจแบบเนี้ย มันจะได้หรอ มันจะไปรอดจริงหรอ อย่างเช่นมีช่วงนึงที่แบบ ก่อนหน้านี้ที่เฟิร์สเล่าหลายๆคลิปแล้วแหละ แต่อยากเล่าอีก ก็คือเหมือนแบบช่วงที่เลิกกับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วเราก็แบบ เฮ้ย เราจะไปรอดไหม เราจะปกติเราจะอยู่กับเพื่อนมาตลอด ไม่อยู่กับเพื่อนก็อยู่กับแฟนอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ เหมือนแบบแยกกับครอบครัวมาตั้งแต่ ช่วง วัยรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังคุยนะ แต่ว่าเหมือนแบบมันไม่ได้สนิทเหมือนเดิมแล้ว ก็มีความแบบ คุยกันเป็นปกติ แล้วทีเนี้ยเฟิร์สก็คิดว่าแบบเฟิร์สอาจจะไม่ไปแบบเดือดร้อนพ่อกับแม่แน่นอน ก็ขอสู้ได้ด้วยตัวเองละกัน ทีนี้ก็แบบตัดสินใจเลย อะไรจะเกิดก็เกิด ก็ มีเงินอยู่ก้อนนึงที่พอจะแบบหาที่อยู่ได้อะไรได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อยู่ เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอยู่ดีๆมันก็แบบมีอะไร support โดยที่แบบเฮ้ยงงว่ะ มีรถแบบเอ้ยค่ารถแบบอย่างเช่นแบบอ่ะ ค่ารถถูกลงแบบเยอะมาก เจอแต่ความโชคดีอ่ะ เอาง่ายๆ เจอแต่ความโชคดี เมื่อไหร่ที่เรากล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เอาอย่างนี้ละกัน เมื่อไหร่ที่เราแบบจะตัดสินใจเพื่อรักตัวเองจริงๆอ่ะ รักตัวเองแบบจริงๆ กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต หรืออะไรที่มันเป็นปัญหา เฟิร์สคิดว่าจักรวาลเอื้ออำนวยความสะดวกให้คุณเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ ต่อ ชอบเมาไง เมาไปเรื่องตัวเองอีกแล้ว <laughs> ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสมดุลละกัน เพราะว่ามันตรงกับ อ๋อ มันตรงกับ8ดาบ แค่สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือเหมือนคุณแค่ปรับสมดุลตัวเองไว้ พยายามแบบ ปรับสมดุลพลังงาน ไม่ให้มันแบบสุดโต่งไปทางไหนเกินไปอะไรเงี้ย สมมติว่า ช่วงที่แบบเสียใจหรือกังวลหรืออะไรมากๆอ่ะ อย่าไปแบบไหลไปกับสถานการณ์นั้นมากๆ ค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมา รู้ตัว รู้ตัวไปเรื่อยๆ มันจะแบบ balance ไปเองนะคะ เฮ้ย เลิศอยู่นะ แล้วก็ Two of Wands The Moon ใต้สำรับเป็น2ถ้วย ว้าว คุณจะเจอกัลยาณมิตรนะเนี้ยที่ดี คุณจะเจอแบบกัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน เรียกว่ากัลยาณมิตรแล้วกัน จริงๆมันเป็นไพ่ความรักนะ มันเป็นไพ่คู่นะ แต่ก็ขอพูดไปในแนวกัลยาณมิตรแล้วกันนะคะ จะได้ไม่แบบเจาะจง แต่ถ้าเกิดเจอคู่ที่มา support ซึ่งกันและกันมันก็ดี เจอเพื่อน เจอพี่ เจอน้องที่แบบเป็นอะไรที่มันดีอะไรเงี้ย ก็โอเคค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า ตอนนี้เราจะเป็นช่วงฮีลใจตัวเองหรือรักตัวเองอะก็อย่าเพิ่งแบบ เอาใครเข้ามา แต่เราก็ไม่ได้ปิดเนาะ ไม่ได้ปิดว่าเฮ้ยห้ามเข้ามาอะไรเงี้ย ก็เปิดแต่ก็ต้องดูด้วย ต้องดูด้วย ดูสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอะสุขสมหวัง ความสุขสมหวัง เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนถ้ามีธุรกิจอยู่แล้ว หรืองานอยู่แล้ว มันอาจจะมีการขยับขยาย มีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น การวางแผนชีวิตการอะไรเงี้ยมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ The Moon โอ้ The Moon ขึ้นมาอีกแล้ว ความกังวลต่างๆจะคลี่คลาย ไม่ว่าก่อนหน้านี้หรือตอนเนี้ยคุณกำลังจะกังวลเรื่องอะไร คุณกังวลเรื่องอะไรอยู่ เฟิร์สคิดว่าปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายนะคะ ค่อยๆดูสภาวะโฟกัสตัวเองไปเรื่อยๆถ้ารู้สึกว่ามันแบบมันอื้อๆมันแบบทื่อๆมากๆก็ไปแบบเดินเล่น รับบรรยากาศลมฝน ป่าไม้ต้นไม้ไปกอดต้นไม้ไป grounding นะคะ เดินเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือทำสมาธิเปิดคลื่นเสียงธรรมชาติก็จะช่วยได้สักส่วนหนึ่งนะคะ อุ๊ยพูดไปพูดมายาวมาก ก็สำหรับคลิปนี้จบก่อนเท่านี้แล้วกันเนาะ ส่วนคำแนะนำเดี๋ยวเฟิร์สไว้เปิดคลิปหน้าดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สเป็นกำลังใจกับทุกๆคน